ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับจะเป็น ภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กองทัพเรือร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยุธยา นะครับในการเก็บกู้เรือ ลากจูงที่จมอยู่ ในสามแยก วัดพนัญเชิงสามแยกเจ้าพระยานะครับ เมื่อกี้ ลงไปได้แรกนะครับไม่เมื่อกี้ลงไปเส้นแรกนะครับแบตเตอรี่หมดนะครับ ได้ทำการชาร์จ เชือกแดงพี่เชือกแดงพี่เชือกแดง จับเชือกแดง
นักประดาน้ำลงสู่ผิวน้ำเวลานี้
เก็บเชือกแดง เมื่อกี้แอด ชาร์จโทรศัพท์นะครับไม่ได้ไม่ไลฟ์สด เก็บขึ้นเลยก็ได้ครับ อันนี้จะเห็นนะครับเป็นเชือกขนาดใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นเส้น ที่3นะครับที่จะลงนำลงไปเกี่ยว
462นักประดาน้ำลงชนวนกี่นาย 2 นายเป็น สอบได้3 2 นาย ลงผิวน้ำเวลานี้รับทราบ
ใช่ครับใช้เบนซิน95 ภารกิจนี้ก็เดี๋ยวถ้า เส้นที่3ลงเส้นที่4ต่อนะครับ ทางเรือโยงขอ อย่างต่ำเป็น4เส้นนะครับ ทางเรือโยงขอใช้อย่างต่ำเป็น4เส้นนะครับ <coughs> ที่จะต้องเอาลงไปเกี่ยวกับหัวแม่ย่านางเรือ กับเรือที่จมด้านล่างนะครับ เพื่อจะทำการลาก ให้ขึ้นมาจากผิวน้ำให้ได้ แล้วก็จะลากไปสู่ที่ปลอดภัย ในการเก็บกู้ซากผู้เสียชีวิต นักดำน้ำลงสู่ใต้น้ำเวลานี้
ทราบนักดำน้ำนำลงสู่ใต้น้ำเวลานี้แจ้ง462
เวลาพี่นักลงไปแล้ว
15ใบพร้อมใช้งานที่ท่าเวลานี้ไป
เท่าไหร่นะ
สแปร์ไว้2ใบเตรียมเปลี่ยนไซส์ต่อไป
1613
จะรอโซนเป็น
1643
1613
1613ดูกระแสน้ำนะครับไหลแรง ไหลแรงมาก ขยะก็เยอะนะครับ ดูน้ำวนนะครับอันนี้นะครับที่ แจ้งว่าเป็น สามแยกที่อันตรายที่สุดในประเทศไทยนะครับคือสามแยก วัดพนัญเชิง วังน้ำวนนะครับวังน้ำวน ทางเรือแจ้งมานะครับเป็นจุดที่อันตรายที่สุด <coughs> แล้วก็จมเกือบทุกปีเรือไม่ว่าเรือเล็กเรือน้อยนะครับ ใช่ครับเส้นที่3กำลังลงนะครับ อันนี้จะเป็นทีม safety นะครับ safety นักประดาน้ำแต่ว่า ถ้านักประดาน้ำลงไป สามารถปฏิบัติภารกิจ ที่ใต้น้ำได้ ก็จะดีดตัวขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับแล้วก็จะมีเรือ standby อีก4ลำ 4-5 ลำนะครับ standby รับ เจ้าหน้าที่ประดาน้ำกลับขึ้นมาณจุดที่ลงไปใหม่ ผู้เสียชีวิตยังไม่พบนะครับยังไม่พบต้องทำการเก็บกู้เรือให้ได้ก่อนนะครับแล้ว เก็บกู้เรือไปลากไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับ ถึงจะทำให้เจ้าหน้าที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่ ใต้น้ำได้นะครับ เพราะตรงจุดนี้เป็นจุด น้ำ ไหลแรงมากครับ ดูนะครับ เหมือนพายุดีๆเนี่ยครับ วังน้ำวนนะครับ เชือกก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะปล่อยเชือกลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับเชือกไกด์นี่ก็คือประมาณ30 เมตรนะครับเชือกไกด์ที่นำทุ่นผูกปลายทุ่นไว้แล้วก็นำเชือก ห้อยลงไปครับต่อเชือกห้อยลงไป เพื่อลดแรง เพื่อลด ภาระของนักดำน้ำนะครับที่ไปผูกเชือกกับ เสาหัวแม่ยะนางเรือ กรณี ต้องดูนะครับว่าหัวเรือรับได้เชือกได้กี่เส้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เอาเข้าไปเกี่ยวอย่างเดียวถ้าเกี่ยวก็คือจะเป็นแค่ทบเดียวแต่อันเนี้ยคือเราทำห่วงลงไปคล้องแล้วก็ล็อกให้อยู่ ใต้น้ำทำงานยากนะครับ ตอนนี้ผูกได้2เส้นแล้วครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้กู้ภัยอยุธยาลงไปผูกได้2เส้นนะครับแต่ ขนาดลากนะครับเชือกได้ขาด ไป1เส้นเท่ากับเหลือ1เส้นเมื่อคืนนี้ก็เลยทำให้ภารกิจยกเลิกนะครับเมื่อตอน4 ทุ่ม แล้วก็วันนี้กองทัพเรือ มาร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยุธยานะครับ ตอนนี้ลงไปผูกเส้นที่3นะครับตอนนี้ลงไปผูกเส้นที่3กองทัพเรือผูกไป2เส้นนะครับรวมเส้นเมื่อคืนด้วยก็ตอนนี้ณตอนนี้เป็น3เส้นครับ แต่ทาง ทีมเรือโยงนะครับหัวหน้าที่ตัดสินใจได้นะครับ ร้องขอ อยากจะให้เป็น4เส้นถึง5เส้นให้ได้ นะครับท่านผู้ชมมองข้างหน้าครับผักป่องผักตบชวานะครับ เป็นวังน้ำวนนะครับ ลูกคลื่น เหมือนพายุนะครับ <coughs> ตอนนี้กำลังเอาลงเส้นที่3นะครับตอนนี้กำลังเอาลงเส้นที่3นะครับ สูญหาย2รายนะครับสูญหาย2ราย เดี๋ยวเราจะมาลุ้นให้เจ้าหน้าที่ โผล่ขึ้นมานะครับก็ ตอนนี้เชือก ไกด์ไลน์ ได้สุดแล้วนะครับ สุดแล้วนี่คือว่าเจ้าที่อยู่ระหว่างนำเชือกไปคล้องกับหัวแม่ย่านางเรือนะครับตอนนี้ อีกไม่กี่นาทีนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ประดาน้ำจะต้องขึ้นมา ลอยตัวขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมเรือกู้ภัยเข้าไปรับ <coughs>
safety เตรียมตัวเรือ safety เตรียมตัว
นะครับเดี๋ยว เจ้าที่พร้อมจะขึ้นแล้วนะครับ ให้สัญญาณสั่งการ ขึ้นมา
นักข่าวครับ นักข่าวเตรียมไว้ เครื่องไฟฟ้าเตรียม standby ไม่ต้องปล่อย หมดแล้วนะ ล็อกเลยนะ ปัญหาอยู่ใน ชื่อมา
แต่ยังแก้ปัญหาเรื่องเชือกไม่ได้เลยเนี่ย แล้วพวกอยู่ใกล้ป่านนี้ดึงไปแล้ว ยังแก้ปัญหาไม่ได้
นี้เนี่ยรัฐมนตรีดิจิตอลจะมาพร้อมให้เจ้าภาพ เจ้านายมาแล้ว เรื่องนี้ ที่ทำอะไรไปบ้าง ไม่ทราบเลยแต่เหมือนกับว่า ตรงไม่ได้ไม่รู้ไง มาพื้นที่เลยแล้วอยากทราบว่าการกู้เรือทำอะไรมาบ้าง ไม่ต้องมา โอเคพูดนะพูด
นะครับตอนนี้ น่าจะใกล้เวลาต้องได้ขึ้นแล้วนะครับ
ฝ่ายปฏิบัติเรียกคนติดตามพอต้องบอกเขาเหมือนกันแต่มีอะไรช่วยบอกเนี่ย
เอาให้จบวันนี้ป่าพวกนี้ไม่มีเสียงเหลือก็แล้วนะพวกเรา
แล้วมึงกินอะไรกันบ้างเนี่ยกินกันหรือยังเนี่ยเอ็มมาไหมน้ำเอ็ม มาไหม เอาน้ำเปล่าก่อนน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่านะให้
รอ ตอนนี้
เท่าไหร่แล้ว
อยู่แล้วให้นอน ที่เขา กำลัง ที่เขาลง มันถอยหลังมาจากเมื่อวาน
เราเดินหน้าไป20
ถอยหลังมา30
มันเรื่องจากเมื่อวาน
ก็ดูเมื่อวานเราไม่ใช่ตรงนี้อะ
ไม่
ไกล
ตะเวน เรืออยู่ตำแหน่งเดิมแต่เราถอยมา
เราถอยมา แสดงว่าเรือไม่เคลื่อนเลย
เคลื่อน20 เมตรอยู่ที่เดิมเคลื่อนมา20 เมตรที่ป่าบอก20 เมตร แต่ว่าเราถอยลำนี้มาใกล้น้ำวนก็เลยดูใกล้น้ำวน
ใกล้ ถูกไหมป๋าก็เอฟเป็น
คู่เจตสกีเข้าเจตสกีเข้าก่อนหนึ่ง
ขึ้ นสองนะครับตอนนี้เจ้าที่ดำน้ำขึ้นมาแล้วสอง
เดี๋ยวไปชัดแล้วคนนึงครับ พีทมันที่ทุ่นเขียวอ่ะมันมีไม้เกาะที่ออกให้หน่อยดิที่ทุ่นจรัญอ่ะ รับทราบรับทราบ
แล้ว
ปลอดภัยทั้งสองตัวเปลี่ยนปลอดภัยทั้งสองตัวเปลี่ยน ครับ อำนวยการนักประดาน้ำขึ้นเรือปลอดภัยทั้งสองนาย
ตอนนี้กำลังจะนำมาส่งที่ ริมน้ำนะครับ
ทราบนักประดาน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำ
เอาผูก
ปลอดภัยทั้งสองนาย
ตอนนี้กำลัง นำเจ้าหน้าที่ นักประดาน้ำนะครับขึ้นเรือได้สำเร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวจะนำมาส่งที่เรือใหญ่ ขยะเยอะมากครับ สุดยอด อันนี้ทุ่นปูนนะครับถังสีเนี่ยเป็นทุ่นปูนที่เรา
ถาม
เป็นไกด์ไลน์
ก็ถามบนเรือว่าเขา
ส่งน้ำหนัก
นักประดาน้ำขึ้นมาบนเรือปลอดภัย
ถามเบื้องต้นก่อนได้วางแผนถูก
อย่าน้อยเดี๋ยวขอดู
ถังออกซิเจนอยู่ได้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ มันจะต้องคำนวณเวลาลงและเวลาขึ้นด้วยนะครับ
น่าจะไหวครับสบายมากดูแล้วเดี๋ยวเราดูนี่ถ้าเส้นนี้ไหวเส้นสบายมาก เดี๋ยว
ตบมือดังเลยเหรอ
เมื่อกี้ก็ลั่นไปทีแล้วตบมืออ่ะหลุด
ที่นอนตอนที่นอนอยู่แถบซ้าย
โอเค
แถบขวานะครับ
สุดรอได้ไหม สุดรอทำได้ไหม ได้ไหมพี่โอเคไหมเยี่ยมแน่นแน่นมั่นใจเลยนะ
เรียบร้อย
แน่นมั่นใจนะหัวเนี้ย
ผูกเชือกเส้นที่สองนะครับได้สำเร็จรวมเป็น
บอกแล้ว ไม่สำเร็จยัง ไป
ยังไม่สำเร็จนะครับ
แก้ไข ยังไม่สำเร็จ บัตรหนึ่ง2 9เรียก บัตรหนึ่งบัตรหนึ่ง2 9เรียก
ตอบ
บัตรหนึ่งเส้นที่สองเป็นไงครับ
ยังไม่สำเร็จครับขั้นตอนยังไม่สำเร็จกำลังแก้ไขหน้างาน
ผมรับทราบรับทราบข้างบนเขาถามมา
โอเคนะครับเดี๋ยวขอจบภารกิจ ผูกเชือกไว้ครั้งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ตอนต่อไป ภารกิจครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดต่อนะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพจบรรเทาภัยเอเชียนะครับ